สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมโฮมออฟฟิศ สี่ ชั้น พร้อมผู้เช่า ผลตอบแทน 600,000 บาทต่อปี ตั้งอยู่ในโครงการ Work Place ราชพฤกษ์จรัญ โครงการนี้นับว่าตั้งอยู่ในทำเลดี ที่จอดรถกว้างขวาง เหมาะแก่การทำการค้า ขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดสอง ตารางวา ที่ตั้ง โครงการ Work Place ราชพฤกษ์จรัญ ถนนบางแวก เขตบางแวก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ รายละเอียดตัวตึก พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบหกจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำพร้อมใช้งานทุกห้อง หนึ่ง ที่จอดรถ ไม่รวมรอบโครงการ ปัจจุบันส่วนต่อเติมภายในเป็นคลินิก พร้อมกั้นห้องไว้แล้ว หากในอนาคตสัญญาเช่าหมด สามารถดัดแปลงทำธุรกิจอื่นได้ ผลตอบแทนต่อปีอยู่ประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ เข้าออกระบบ Access Card Control ซี ซี ที วี รปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าส่วนกลาง เก้าสิบหก บาทต่อตารางวา สถานที่ใกล้เคียง Mrt บางหว้า เก้า นาที Mrt จรัญ สิบสาม สิบเอ็ด นาที โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค สิบเก้า นาที โรงพยาบาลพญาไทสาม สิบสอง นาที โรงพยาบาลศิริราช ยี่สิบ นาที เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ สิบสอง นาที ฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์ เก้า นาที มหาวิทยาลัยสยาม สิบสี่ นาที วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สิบหก นาที ซีคอนสแควร์บางแค สิบห้า นาที เดอะมอลล์บางแค สิบแปด นาที เดอะมอลล์ท่าพระ สิบห้า นาที โฮมโปรราชพฤกษ์ ยี่สิบสี่ นาที เดอะวอล์คราชพฤกษ์ ยี่สิบเก้า นาที อย่าพลาดโอกาสที่อาจจะทำให้คุณได้ทรัพย์มาลงทุนที่ทำเลดี ในราคาที่คุ้มค่ามาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยด่วนที่ คุณทาย ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สอง สี่ ไลน์ ไอ ดี at th property investor มี at sign นำหน้า